Look at all of it. Whoa, look at that one.
โอ้ย ดังไฟฟิงนะคะ ดังไฟฟิง
You're not using the whole can, are you?
Does it matter?
Well, me and Risa both think that we shouldn't.
คิดฮอด
เฮนฮอต
เด้อครับ
เด้อครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
พากันมาบ้านนะคะ พี่น้อง มาบ้านมาวันคริสต์มาสนะคะ มาฉลอง หาพ่อปู่แม่ย่า มาพ้อฝรั่งน้อยนะคะ เอาฝรั่งน้อยมานำ อันได้มาอยู่นำกันมื้อหนึ่งแหละพี่น้อง พ่อกับลูกได้เห็นกันมื้อหนึ่ง นอนนำกันคืนหนึ่งนะจ๊ะ มื้อนี้ก็จะเอาไปส่งแล้ว ไปส่งคุณแม่เขา ก็จะไปเจอกันอีกทีคืนวันคริสต์มาสกับลูกชาย ได้เขากลางคืน เขาเจ้าแบ่งกันตั่ว แบ่งลูกกัน ญาติลูกกัน เดี๋ยวข้อยสิเว้าสู่ฟังคลิปหน้าก่อน ข้อยสิเว้าให้ฟัง อันเรื่องฝรั่ง <laughs> เรื่องฝรั่ง Renhan, stop. Yeah, just say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ
And say สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
Yeah, that's mean Happy New Year. อากาศดีดี มื้อเช้านี่หนาวอยู่ ตอนนี้ตอนเที่ยงพี่น้องพากันออกมาย่างเล่น มันเริ่มอุ่นๆน่ะนะ ตอนเที่ยงมันจะอุ่น ตอนเช้ามันจะหนาวนะคะ แต่เสียงอีแม่ก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะ อีแม่เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว แต่ว่ามื้อคริสต์มาสน่ะสิร้อนว่าซั่น Yeah, okay, we come back, buddy. Don't go far.
I'm tired. เมื่อยแล้วผู้เฒ่าเมื่อย ผู้เด็กน้อยสิไปเรื่อยๆ มามาเมื่อเมื่อเบนตัน เบนตัน เบนตันหูหนวกบ่ <laughs> เพิ่นหัว เพิ่นหูได้เขาเอิ้นเพิ่นมานั่น มา Come on. ฟังเข้าใจได้พี่น้อง อยู่นำข่อยนี่ข่อยเว้าอีลาวนี่ก็รู้เรื่องกันเดะ <laughs> ไม่ได้ออกกล้องนานนางก็อายนะ
Are you gonna run?
No, I can't run. I'm not run.
Why?
You can run. Okay, run. ส่วนเราแล่นมักแล่นแข่งกันตอนเล่นคือเด็กน้อยเด้พี่น้อง ส่วนข่อยแล่นข่อยคือสิแล่นข่อยตีงคิงแหน่ข่อยก็เมื่อยแล้วเดะคุมื้อนี้ <laughs> ปีนี้พ่อใหญ่เลาได้ฟางหลายเว้ยพู้นน่ะฟางเลา บรรยากาศบ้านนอกของข้อย มาบ้านพี่น้องของก็หายข้อยสิเว้าให้ฟังนะคะ ของข้อยหาย ไอ้รถตัดหญ้า รถตัดหญ้าหายนะคะ ผัวก็ขี้คร้านเนาะ ตัดแล้วก็จอดไว้ข้างนอก บัดคนบ่อยู่เรือนแหม พอคนบ่อยู่ก็มีคนมาลักเอาตั่วเนาะ แนวจอดไปได้ข้างนอก มื้อเช้านี้ข้อยเก็บฟืน พู้นได้กองบักใหญ่ อุ้ยลมแรงพี่น้อง ฟืนกองบักใหญ่ มื้อคืนพาฮอดก็พาดังไฟผิงแล้วล่ะ ก็มาฮอดเมื่อคืนได้นอนนำกันคืนหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิเอาไปส่ง เอาบักหล่าไปส่งคุณแม่เขา มื้อคืนพาดังไฟผิง หนาวคัก ก็บ่คักปานใดบ่คักส่ำผู้เพิ่นมีเมืองหิมะดอก บ่คักบ่มันบ่แม่นเมืองหนาวนะพี่น้อง แต่ว่าคำว่าหนาวนี่ก็2 องศา3 องศานะ หนาว บ้านก็รกบ่มีคนอยู่เจ้าเอ้ย บ้านก็รก อือฮึ
How do you say Merry Christmas in Thai?
อะ
Hmm? Merry Christmas in Thai?
Yeah, say same thing.
How do you say it?
Merry Christmas. สุขสันต์วันคริสต์มาส สุขสันต์
Suksan
วัน
Wan
คริสต์มาส
Christmas. Suksan Wan Christmas.
Yeah. And they not do Christmas. They don't have Christmas, but they have New Year. Happy New Year. You can say สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Yes. อุ้ยเบรนตัน see อุ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด mushroom.
Papa, my papa pivot. He has land. I see like hundreds of mushrooms.
Really? You lying me?
No, they were brown.
Really? Wow.
They were small too.
Wow, I want to go to get it. Next year can you go?
Yeah.
Okay. Tell him I'm gonna go for pick mushroom.
I'm gonna have to be there, so. Is that good to eat?
Yeah, I'm gonna go with you. You know. If no, you will not go.
I went exploring. There's a train, abandoned train in his yard, like a train. It's super cool, but we can't go over there because it's poisonous and all that.
อืม อ่า
Like his father used to run a company, and all that stuff is still there. 40 years ago,
อืม
60 years ago. His dad died whenever he was 12, so.
อ่าโอ้เว้าเรื่องพ่อใหญ่พี่น้องอยู่เรือนพ่อใหญ่มีเห็ดหลายข้อยว่าโอ๊ยข้อยสิไป เก็บ
Yeah, I'm gonna get something good.
โอเคบ่เด้ข้อยว่าข้อยสิไปเก็บเห็ดเรือนพ่อใหญ่เพิ่นเลยว่าถ้าไปต้องมีเพิ่นไปนำข้อยว่าเออก็สิท่าไปนำเพิ่นหั้นล่ะ <laughs> บ้านคุณตานะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่ามีมันก็พ่อใหญ่น่ะว่ามันก็มีเห็ดผีเบื่อหลายหั้นนะฝรั่งเพิ่นบ่รู้ดอกอันใดเบื่อบ่เบื่อหั้นนะเพราะเขาบ่กินเห็ดเนาะเจ้า แต่อีเรานี่กินเห็ดเรารู้นะข้อยเบิ่งออกแล้วข้อยก็เก็บแต่แบบข้อยเคยกินน่ะนะพี่น้อง แต่ว่าข้อยรู้ว่าบริเวณเนี้ยมันมีเห็ดแบบกินได้
Risa,
อืม
throw it to me.
ให้ข้อยโยนฟุตบอล
Ready?
Yes.
I need to go get a different one. Leave that one there.
ใบไม้พี่น้องเอ้ยพุ่นเต็มหลังคาอยู่ เฮือนบ่มีคนอยู่นี่มันก็เป็นคือเฮือนฮ้างเด้อเจ้าเด้อ ทั้งข้างนอกบ้านและภายในบ้าน โอ้ย บ้านหลังนี้อ้อมรั้วใหม่รั้วหมาใหญ่พี่น้องเลามีหมาหลายตัว คิดฮอดเด้อครับพี่น้อง
คิดฮอดพี่น้องขนอง
No again. คิดฮอดเด้อครับพี่น้อง
คิดฮอด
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 เด้อครับ
เด้อครับ
พี่น้อง
พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Two hand two hand.
สวัสดีครับ
โอเค Bye.